เรือจ้างเก่าโปรดระวางมาเทียบท่า ช่วยพายพาตัวเจ้าไปยังจุดหมาย แม้เสียแรงเสียกำลังไม่เสียดาย เพียงขอสิทธิ์สู่ปลายทางอย่างมีชัย เรือเทียบแล้วยังฝั่งฟาก ณ ที่โน้น มีอีกโพ้นให้ไปต่อคิดแก้ไข เรือลำนี้ยังคงคอยไม่ห่างไกล หวังแต่ได้เห็นตัวเจ้านั้นได้ดี เรื่อยๆแสงประภาก็ลาลับ สุดจะกลับให้ทอแสงแสดงสี กาลเกษียณเวียนมาพบในปลายปี สายใยนี้ยังผูกพันไม่คลาดคลา เพียงสำราญสนานสุขบำราศทุกข์ สมสนุกนึกหวังสิ่งถวิลหา จะสถิตด้วยพระคุณห้วงเวลา มุทิตาคุรุท่านณดวงแด เปรียบว่าครูคือพู่กันแต่งเติมวาด บนกระดาษที่ไร้ค่าให้หรูหรา เลือกสรรสิ่งมีคุณค่าแลราคา เพื่อกระดาษไร้ค่านี้ให้ไฉไล แต่นี้ไปเจ้าต้องแต้มด้วยตัวเจ้า พู่กันเก่าหมดสีสันจะเกินไหว แผ่นกระดาษครูร่างไว้เป็นเงื่อนใน แต่งเติมไปให้สวยกว่าที่ครูทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติพร ภูพรหมินทร์ได้เป็นตัวแทนห้องม./2 มากล่าวความรู้สึกถึงครูศรีนครปู่วัง พวกหนูรู้สึกดีใจมากที่คุณครูศรีนครได้พักผ่อนทางด้านร่างกายและจิตใจในการทำงานมาตลอดหลายปี และคุณครูก็ได้มาเป็นที่ปรึกษาของพวกหนู คุณครูคอยอบรมสั่งสอนให้พวกหนูเป็นคนดี มีเมตตา แล้วยังแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงด้วยค่ะ คุณครูเป็นคนที่ใจดี รักและดูแลพวกเราเป็นอย่างดี หนูก็ขอขอบคุณคุณครู แล้วก็ขอให้คุณครูมีความสุข ร่างกายแข็งแรง ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณอย่างภาคภูมิ พวกเราจะคอยรักและคิดถึงคุณครูเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมนุรีนะคะ เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม.6/1 ค่ะ วันนี้หนูจะมากล่าวถึงความรู้สึกในใจที่อยากจะบอกกับคุณครูศรีนครปู่วังค่ะ พวกหนูได้มีโอกาสอยู่ในการดูแลของคุณครูศรีนครเป็นระยะเวลา1ปีการศึกษา ได้รับรู้ถึงแรงกายและแรงใจที่ครูได้เสียสละให้พวกเรามา พวกเราอยากจะขอบคุณครูที่ปลูกฝังอบรมพวกเราแต่สิ่งที่ดีๆ และสุดท้ายพวกเราขออวยพรให้คุณครูศรีนครมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอธิการ พิจิตรกจี ตัวแทนจากชั้นม.6/1 ผมก็ขอขอบคุณคุณครูที่ให้ความรัก ความรู้ และความห่วงใยให้แก่นักเรียนทุกคนครับ และต่อจากนี้ผมขอให้คุณครู มีสุขภาพที่แข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นม.4 พวกเราขอให้ครู เกษียณสำราญอย่างมีความสุข
Okay. Yeah.